ถึงสวนแล้วนะคะ นี่เราก็จะเดินรอบๆก่อน เพื่อรอเวลาก่อนที่จะขึ้นบน Space Needle เนาะขณะนี้เวลาประมาณ บ่าย 3กว่าๆนะ เราจะมีเวลาเดินเล่นในนี้อีกประมาณ2 ชั่วโมง
บ้านด่วน
นั่นค่ะนี่ก็เป็นสวนรอบๆมาดู map กันก่อน
ที่เราเที่ยวใน
ใช่ไหม นะคะ มาเริ่มก่อนว่าเราจะวางแผนกันไปตรงไหนเนาะ อันนี้เขาก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะ
ก็ไปชีทูรี่
ถ้าช็อตนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะเวียนหัวไปนิดนึง ลืมเอาไม้กันสั่นมาแหละ ไม่เหมือนตอนไปตลาด ตอนไปตลาดใช้ไม้กันสั่นเนาะ นี่ไม่ได้ใช้ ตรงมุมนี้ก็สวยนะคะแล้วก็จะมีแบบเพลงบรรเลง แล้วก็เป็นตรงนี้เขาเรียกว่า International Fountain นะคะ เนี่ยเห็นไหมแล้วจะแบบมีน้ำพุออกมาแบบนี้แหละแล้วก็จะมีคนวิ่งลงไปเล่นกัน น้ำตกกันนี่ค่ะ หลังจากนั่งดูน้ำตกกันแล้วนะคะก็ เราก็จะไปตรงนู้นนะชิบูเย
เสียดายเนาะที่จริงถ้ามันพุ่งออกมาเยอะกว่านี้มันจะสวย
ใช่
มันเหมือนมันแทงตกอ่ะ
ถูกมันแบบ speed มันไม่ได้อ่ะ ไป ไง eat and drink ไปเถอะ เริ่มหิวแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นกินนี่ก่อน เดี๋ยว5:45ไปแล้ว
อือหือ นี่มันเท่าไหร่4:30
ฮะ
เดินออกขวาไปนะขวาไป
ค่ะ Seattle Children Museum นะคะตรงนี้ แต่ว่าเราไม่แวะ เราจะไปข้างบน นี่ค่ะ นี่นะคะ Chihuly นะคะ Garden มาถึงแล้ว เราก็จะไปเดินรอบๆกันนี่อย่างที่บอกแหละ นะคะ เห็นไหมคะสุดลูกหูลูกตาเลย Space Needle รอบของเราคือ5:45เราจะมีเวลาเดินเล่นใน Chihuly นี่ก็สักพักหนึ่ง น่าจะไม้กันสั่นมาเนาะ สะดวกกว่าเยอะ แต่นี้คือแบบ ลืมค่ะ เมื่อกี้แวะเอาอาหารไปเก็บที่บ้านพัก นี่ค่ะ พระอาทิตย์ยังแจ่มมาก เราต้องต่อแถวเข้านะคะคิวยาวมากพอขึ้นไปเราก็จะเห็นแบบเนี่ยค่ะ แคปซูล ขึ้นขึ้นลงลง เราจองตั๋วมาแล้วนะคะ ก็ประมาณ 50 เหรียญเนาะก็คือขึ้น Space Needle ด้วย แล้วก็เข้าชม Chihuly นะคะ Chihuly Garden and Glass เข้าไป โอเค ก่อนเข้าไปเราก็ต้องสแกน card จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ การแบบทำแก้วตีแก้วเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เป็นเหมือน history แบบนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราว นี่ค่ะมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นแสดงแก้วนะคะ กับแสงไฟ สวยดี ไม่มีคำอธิบายค่ะ Glass Forest สวยนะคะ นี่ก็เป็นที่มา มันก็จะเป็นการ paint ผ้านะคะ นี่ก็จะเป็นแบบแก้วเครื่องจักสานเห็นไหมคะ ก็จะมีเครื่องจักสานด้วย นี่ก็จะแบบบอกเล่าเรื่องราวของคนชนเผ่านะคะ ที่มา อันนี้ก็คือนะคะ Northwest Room นะคะ Northwest Room a native of Pacific Northwest Chihuly have been โอ้โห ประวัติยาวเหมือนกัน ต้องใช้เวลาอ่านสักพัก นะคะแต่เราเน้นมาดูความสวยงามกันดีกว่าเนาะ สวยงามตระการตา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวแน่ ว้าว นี่ค่ะ ดูความอลังการกัน สวยไหม ด้านในนะคะ เขาก็แบบ ถ่ายรูปกันตามมุมต่างๆ แต่เราเน้นคลิปเนาะ เห็นบรรยากาศจริงเดียว นะคะ เยอะมากก็ทำเป็นรูป อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ น้องหมึกน้องหมึกของเราโหเขาทำจำลองได้เหมือนกับแบบเหมือนของจริงมาก ด้านหลังก็ปลาหมึกเหมือนกัน แต่เป็นปลาหมึกดำนะคะ ก็จะมีภาพวาดปลาหมึกด้วย นี่ค่ะ ปูค่ะ ดูน้องปูกัน นี่ ก็เป็นเรื่องเล่าอันนี้อะไรอ่ะ ปลาไหล โห เป็นปลาไหลนะคะ อันนี้เราก็จะไปห้องต่อไปกัน นะคะ เห็น ลายเพดานไหมคะ ก็จะถูกประดับประดาไว้แบบนี้ ห้องที่ดูเป็นคอลเลกชันนะคะ เขาก็จะแบบว่า มีไอ้พวกนี้ อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ใช่ไหม นะคะก็จะเป็นคอลเลกชัน ของสะสม ไปดูกัน นี่ก็จะอ๋อ นะคะตุ๊กตา เยอะแยะมากมาย แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นเครื่องดนตรีนะคะตรงนี้ นะนี่ก็จะเป็นภาพวาด ของสะสมของเต็มไปหมดเลย มันขึ้นอยู่กับความชอบจริงๆนะ เฮ้ยคนนี้เราต้องชอบเหมือนเราแน่เลยอะ สะสมกล้อง ใช่ ชอบสะสมค่ะใช้งานจริงก็แค่มือถืออันเดียว จริงๆกล้องมันเยอะมาก นี่ก็นี่คนนี้เขาน่าจะชอบแบบนี้ สะสมรถค่ะสะสมรถวิทยุค่ะวิทยุแต่ละรุ่น เห็นว่าเยอะมากเลยอ่ะ คือสวยจริงค่ะรอบๆอ่ะให้ดูรอบๆ คนนี้ก็น่าจะความชอบเหมือนเรา สะสมของเล่นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสะสมไว้ดู เราไปเปิดบ้างไหม เราไปทำได้จริงปะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อะไรเหรอ ดูหน่อย อ๋อเตารีด
เมื่อไหร่มันจะเสร็จอันเท่าเนี้ย
<laughs> ไม่เขาคงเอาไว้ตอนเย็บผ้าผ้าชิ้นเล็กๆอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นรถ คนนี้เขาสะสมมีดพกนะคะนี่มีวิสตารินอกด้วย มีดของสวิตขึ้นชื่อนะคะโอ้ยคนนี้แบบ สะสมเยอะจริง มาดู outdoor กันบ้างนะคะ เนี่ยคือ เมื่อกี้ก็คือแบบอ่ะฮะ ไปดูในสวนกันค่ะ งาน indoor มันได้ไฟช่วยอ่ะนะ
เฮ้ย
มันก็เลยเป็นแบบ demo อ่ะฮะ
เข้าดูนะ
demonstrate นะคะ โชว์
จบไปละ
จบแล้วใช่ไหม every on จบไปแล้วค่ะอ้าวเหลืออีก5 นาที10เหลืออีก5 นาทีได้อยู่ ขอดูหน่อย ดูบรรยากาศในสวนกันต่อดีกว่าค่ะ เมื่อกี้แบบจับกล้องจนเมื่อยแขนมาก นะคะ ต้นไม้สีสันสวยงาม แล้วก็มีแก้วประดับประดา สีสันจ้าจ้านี่ ก็จะมีอันนี้ซ่อนอยู่ ว้าว ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ น่าสนใจปะเนี่ย ทำมาเป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนเจลลี่ต่างๆ โอ้ ตรงนี้ ดูสิ ก็สวยดีนะคะ ถ่ายภาพนิ่งหรือยัง ไม่เหลือใช่ไหม ทำไมอ่ะ
สัตว์ด้วย
นี่เหมือนงูจงอางเลยอ่ะ จริงจัง เหมือนละ ดู นี่ก็สีสันสวยงามนะคะ แดดสวย แดดดี ปะตรงนู้นมีอะไรสวยงามปะ เนี่ยทำไมไม่ถ่ายมุมนี้อ่ะ ทำไมไม่ถ่ายแบบมุมเนี้ยขึ้นไปเนี่ย นะคะ ไปที่ไหนก็เห็น Space Needle นะคะ เอ้ย Needle โอ้ย เริ่มหิว นี่ค่ะ ที่จะบอกว่ารวบรวมความกล้าพอสมควรเลยนะ กว่าจะมายืนตรงนี้ได้ แล้วข้างล่างคือ โอ้โห เชี่ยเขาสูงอ่ะ ดูเลย นะคะ แล้วตอนนี้เราก็ยืนอยู่เฉยๆ ให้แบบ ให้มันหมุนไปนะคะ ทุกคนก็เสียวๆพอกัน แล้วข้างล่างอ่ะ โชคดีที่เขากำลังมีอเมริกันฟุตบอลกำลังเล่นอยู่ อยู่ไกลๆนู่นนะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นน้ำพุที่ไปดูมาเมื่อเช้า เราก็มีโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้จะพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เราก็จะเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกันบนนี้ นี่ค่ะ ถ้าเกิดมองดูไกลๆแล้วไม่นึกถึงพื้นที่เรายืนอยู่เนี่ย มันก็โอเคนะ แต่ว่ามองลงไปแล้วก็แบบโอ้ใจหายใจคว่ำทุกทีเลยค่ะ แล้วยิ่งเห็นมันหมุนหมุนหมุนไปเนี่ยค่ะ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ คุณพงษ์เป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรกเสียวๆนะครับ
แต่ตอนนี้
ขาสั่นตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเดินไปไหนแล้ว
<laughs> ต้องอยู่กับที่ใช่ไหมคะ อ่ะ พ่อปั้นสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับ อยู่บนนี้
ก็มีบางคนนะครับที่เกาะแขนเกาะขา
<laughs> เป็นไงบ้างคะ สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย วิวสวยดี กล้ามองข้างล่างไหมคะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ เป็นกระจกแบบนี้ค่ะ โอ้โห ยิ่งมองนานแล้วยิ่งหลอนนะคะ ไม่ไหวละ ปล่อยให้มันเคลื่อนๆไปดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวกัน ต้องไปถามอีกคนนึงป้อม เป็นไงบ้าง
ถ้าไม่มองข้างล่างอะเฟรมลงไปนู่น
ใช่ ต้องมองไปไกลๆใช่ไหม เนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศกัน สุด บอกเลย